อีกหนึ่งความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาแต่ช้านานนั่นก็คือหากบ้านไหนได้ลูกเป็นแฝดชายหญิงนั้นจะต้องมีการจัดพิธีแต่งงานเพื่อแก้เคล็ดเพราะถือว่าเด็กสองคนนั้นเป็นคู่รักกันเมื่อชาติก่อนเมื่อมาเกิดเป็นแฝดกันในชาตินี้ทำให้จะต้องมีคนใดคนหนึ่งถูกเอาวิญญาณกลับไปเกิดใหม่จากความเชื่อนั้นทำให้ต้องแก้เคล็ดด้วยการทำพิธีแต่งงานเพื่อหลอกผู้ที่จะมาเอาวิญญาณว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่แฝดกันเพราะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วถือว่าเป็นการแก้เคล็ดต่อชะตาให้กับเด็กทั้งคู่ให้มีอายุยืนยาวต่อไปนั่นเองโดยภายในพิธีงานแต่งจะมีการทำพิธีสมรสตามแบบฉบับของการแต่งงานทั่วไปเหมือนของผู้ใหญ่แต่ที่แตกต่างจะอยู่ตรงที่คำอวยพรซึ่งผู้ใหญ่ทุกคนจะอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีอายุยืนยาวไม่เจ็บไม่ไข้เลี้ยงง่ายมีความกตัญญูไม่เหมือนกับคำอวยพรในงานแต่งงานทั่วไปที่จะขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองและที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าการแต่งงานนี้เป็นการแต่งงานที่ทำขึ้นเพื่อแก้เคล็ดให้กับลูกแฝดนั่นเอง มาดูอีกหนึ่งความเชื่อของคนโบราณกับพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งเมื่อวัดใดมีการสร้างเมรุหลังใหม่เสร็จก่อนที่จะทำการเปิดใช้เผาจริงวัดนั้นๆจะต้องทำพิธีเผาหลอกก่อนเป็นอันดับแรกโดยชาวบ้านจะนำเอาต้นกล้วยมานอนแทนคนตายหรือสมมุติว่ามีคนตายขึ้นจากนั้นก็จัดพิธีฌาปนกิจให้เหมือนจริงทุกอย่างตั้งแต่เอาผ้ามาคลุมต้นกล้วยเหมือนคลุมศพมีการตั้งเครื่องเซ่นไหว้ศพพร้อมประกอบพิธีเหมือนงานศพคนตายโดยทั่วไปพร้อมใช้รูปต้นกล้วยเป็นรูปตั้งหน้าศพและตั้งชื่องานว่าฌาปนกิจหลวงตากล้วยไปไม่กลับทั้งหมดนี้ก็เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายรวมถึงเรียกขวัญให้ชาวบ้านซึ่งชาวบ้านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขและไม่ให้เกิดอาถรรพ์ที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านโดยทั่วไปนั่นเองมาต่อกันอีกหนึ่งความเชื่อกับหนึ่งวิธีแก้เคล็ดไล่สิ่งชั่วร้ายที่ไม่ได้พบเห็นได้ง่ายๆกับขนมจีนสามสีที่อยู่ในกระทงสามเหลี่ยม ซึ่งชาวบ้านพากันนำมาตั้งไว้หน้าบ้าน โดยภายในกระทงมีทั้งขนมจีนสีแดง สีเหลือง และสีเขียว แล้วยังมีหุ่นตุ๊กตาที่ปั้นจากแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้าสองตัว โดยตัวหนึ่งชาวบ้านจะเอาใส่ไว้ในกระทง ส่วนอีกตัวถูกวางไว้นอกกระทง คุณยายเจยมาริดดี หมอทรงประจำหมู่บ้าน ได้เล่าเป็นภาษากัมพูชา หรือภาษาเขมรว่า ยายฝันว่ามีคนโบราณมาบอกให้ทำแบบนี้ ให้ทำกระทง ทำข้าวสามสี ขนมจีนสามสี นำมาไว้หน้าบ้าน และปั้นหุ่นจากแป้งข้าวเหนียวไว้ด้วย เพราะจะมีดวงวิญญาณของปีศาจมากิน เมื่อปีศาจได้กินหุ่นอิ่มแล้ว เมื่อเข้ามาในบ้านก็จะไม่มากินคน ไม่มากินปอด หัวใจ ตับไต คนในครอบครัว ซึ่งคุณยายย้ำว่าทั้งหมดที่เล่าไปเป็นเพียงความฝันเท่านั้น จะจริงหรือไม่ตนก็ไม่ทราบ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน แต่ชาวบ้านที่นี่เขาเชื่อ ก็เลยทำเพื่อความสบายใจ และนี่ก็คือพิธีกรรมการแก้เคล็ดต่างๆ ตามความเชื่อของคนโบราณ แต่อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ทั้งนี้จะดีหรือร้ายนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง หากเราไม่ประมาท มุ่งมั่นทำแต่สิ่งดีๆ ผลบุญก็จะส่งผลคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เอา มันคือที่พึ่งทางใจ
อืม ใช่ค่ะ มันก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดตามแบบฉบับของแต่ละท้องถิ่นที่เขามีความเชื่อแตกต่างกันออกไป แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนด้วย
ก็อย่างที่บอกอะในแต่ละพื้นที่นะมันก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปอะเนาะ
ใช่ค่ะ